อ้าวหนีหนีหนีตำรวจโอ้วีตู โอ้ย โอเคครั้งนี้เรามาโอเครถดีอยู่โอเค ไม่ใช่ที่ทำอาหารหมายถึงโอ้นั่นคนขายนี่น่าสนใจดีนี่นาอ้าวเฮ้ยไอเอลฟ์ โอ้ดูหูทั้งสองข้างดี ดูหูทั้งสองใบของนายดีน่าสนใจดีนี่ โอเคงั้นวันนี้ฉันจะมาซื้อของน่ะจะขายให้ไหมแน่นอนต้องขายให้อยู่แล้วสิ ใครจะไม่ขายให้วะ เดี๋ยวก็ไม่ได้กำไร งั้นวันนี้นี่คือร้านสีเหลืองใช่ปะ โอเคขอเอ้ยเงินขอ เอาไปเลย โอเคไหนเอาอะไรดีเอาตะกร้าก่อนแล้วกันอ้าวหล่นอ้าวตั้งซะด้วยโอเคไหนดูดิโอ้นั่นมัน ไม่ใช่โทรศัพท์รุ่น Apple แต่เป็นโทรศัพท์รุ่นบานาน่าสินะขอได้ไหม ไม่ต้องซื้อขายกันเฮ้ยหยุดจะไปไหน ห้าวิ่งหนีอ้าวเดี๋ยวนะถ้าวิ่งแบบนี้มันไม่หนุกนะสิมันไม่มันฉะนั้นต้องกลับไปเริ่มไหม โอ้นี่คงคือโทรศัพท์รุ่นบานาน่าสินะ โอ้ ขอได้ไหม ไม่ได้ งั้นก็ เอาไง จะทำอะไร เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะจะไปไหนมาจ่ายตังค์ก่อน เราได้โทรศัพท์แล้วฉะนั้นหนีหนีหนีออกนอกประเทศเอ้ยลืมรถรีบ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 วิ่งจะขโมยโทรศัพท์อย่า เอื้อชนกำแพงเฉย จะกลับมาเอารถโอเค slow motion ต่อย่า ฮึบโอเค ขโมยโทรศัพท์แล้วหนีออกนอกประเทศ ไม่นะ ฮึบ ได้เวลาซิ่ง อ้าวรถติดรถติดโอเคออกได้แล้ว เร่ง speed รถ กันเราจะหนีออกนอกประเทศหนีไปพร้อมกับโทรศัพท์ที่ขโมยมา เป็นไงล่ะแผนข้าอัจฉริยะ ตอนนี้เราต้องไปที่สนามบินพร้อมกับโทรศัพท์ที่เราขโมยมา ไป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  ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ใส่เสียงรถเข้าไปจริงมันมีเสียงแต่ช่างมันเถอะไป โอ้เย่ ไปแวะเติมน้ำมันแป๊บโอ้ไอรถคันดำๆมันชนเรา โอเคมาเติมน้ำมันตึ๊บ ฮ่าเติมน้ำมัน แบบฟรีไม่ต้องจ่ายเงินโอเคตึ๊บตึ๊บ โอเคเสร็จแล้ว เอาเฮ้ยแล้วเสียงกดมันมาจากไหนอีก งงโอ้เสียงกดมันมาจากไหนเนี่ยน่ารำคาญโอเคไปสนามบินต่ออ้าวเสียงหายไปแล้ว โอเคเร่ง speed ไป ย่าเป็นไงขับรถแบบปลอดภัยก็ต้องขับแบบนี้ โอเคไป รถคันนี้แจ๋วมากเลยนะ ซื้อมาเมื่อ 10 ปีก่อน อันนี้แต่งเล่นนะครับ โอเค ไปต่อเลย ฮึบโอเค อ่ะเหือเดี๋ยว ไม่มียามซะด้วย งั้น ดีนะที่จองตั๋วไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ โอเค จอดรถไว้ตรงใกล้ๆรถตุ๊กๆดีกว่า ตรงนี้แหละ โอเค แจ๋วมาก อ่ะ เดี๋ยวนะ <gasps> ไม่นะ รถฉัน รถฉัน โอ้ไม่ ฉันใช้แกมาหลายปี มันไม่เคยพังเลยนี่ โธ่ โอ้ยรถสุดที่รักเอ้ยฉัน ถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วสินะ เฮ้ย ซ่อมก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ ไม่มีเงินที่ไหนไปซ่อม แล้ว ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วสินะ ไปก่อนดีกว่า หันมามองรถสุดรักอีกหน่อยดีกว่าเนาะ โอ้ย โอเค ลงก่อน ลงก่อน โอ้ย บายบาย ไปก่อนละ โอเค เราจองตั๋วไว้แล้ว เดี๋ยวเราต้อง โอ้ลืมไปเลยว่าเราจองตั๋วเครื่องบินแบบเร็วพิเศษด้วย ได้ข่าวว่าเขาจะไป มีรถมารับเราไปถึงเครื่องบินเลยนะ น่าจะเป็นรถคันนั้นสินะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย คุณครับ ใช่รถคันนี้หรือเปล่าครับ
โอ้ใช่สิขึ้นมาเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ แล้วแต่ว่าทำไมเสียงคุณแปลกจังอะครับ
มันแปลกตรงไหน
ไม่แปลกก็บ้าแล้วสิครับ
งั้นมึงจะลงจากรถกูเลยไหม
ขอโทษครับ ไม่น่านินทาเลย งั้นขับต่อไปเลยครับ ใช่เครื่องบินที่เร็วเป็นพิเศษ หรือเครื่องบินด่วนอันนั้นหรือเปล่าครับ
โอ้ใช่สิเดี๋ยวจอดให้
เฮ้อชนซะเลย
ขอโทษลูกค้าด้วย ที่เผลอขับชน โอ้ไม่นะลูกค้าเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นก็บ้าแล้วสิครับ โอโอเค โอ้ my god คุณขับรถได้เท่มากเลย กลับมาตั้งเองซะด้วย บ๊ายบาย
ค่อยเจอกันใหม่
คุณจะไปที่ไหนเหรอครับ ผมจะไปที่อีกเกาะของอีกฟากของอีกฟากอีกฟากอีกฟากของโลก เอ้ย ไม่ใช่ ไปไหนก็ได้ครับไปเลย ได้เลยครับ โอ้ my god เสียวจริง ๆ เลย นั่นคุณจะขับไปที่แสงแดดเหรอ โอ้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 ไม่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 โอ้โอ้ โอ้เสียวเสียวเสียวขอโดดได้ไหมไม่ขึ้นแล้ว บนเครื่องบินนี้ไม่มีร่มชูชีพ ชิบหายแล้ว เครื่องบินจะพังหรือเปล่านะ โอเค เลี้ยวไปต่อว้าวสนามบินกว้างดีนี่ สนามบิน คนไทยบินได้ อย่า โอ้นั่นมันสะพานโอ้ดูเรือนั่นดิ อย่าเปิดหน้าต่างเดี๋ยวจะตก โอ้ขอโทษด้วยครับ โอเคไปกันเลย <laughs> ฮ่า จอดตรงนั้นครับจอดตรงนั้นจอดตรงนั้นเลยครับ โอ้ได้เลยครับ โอเคจะลงจอดแล้ว <laughs> ฮ่าฉันหนีออกนอกประเทศเอ๊ะแต่นี่ฉันยังอยู่ในประเทศไม่ใช่เหรอ ถูกต้องแล้วครับโอ้แสดงว่าฉัน เรียกง่ายๆคืออยู่กรุงเทพ ขึ้นภาคเหนือเพื่อหนี งั้นบ๊ายบายนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับผมจะจอดรออยู่นี่เป็นเกียรติมากนะครับแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะที่นี่มีหิมะตกแต่ว่า นี่มันทรายแต่ว่า คือหิมะตกแต่ว่า นี่มันทราย เอ๊ะแล้วนี่คือ หิมะที่ทับถมกันไว้เหรอ คือมันกวาดหิมะทั้งเมืองมาใส่บนนี้เหรอโอ้โหสุดยอด โอเคเดินไปต่อโอ้ น่าจะเป็นคนแถวนี้สินะลองถามดูก่อน โอ้สวัสดีครับคุณ
ว่าไงครับ
คุณคนจะคือคนแถวนี้สินะ
โอ้ใช่แล้ว มีอะไรไม่ทราบหรอ
คือผมจะมาถามว่าที่นี่ที่ไหนหรอครับ
อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าเกาะผีน่ะ มีอะไรหรอ
แล้วทำไมคุณถึงใส่หน้ากากสีเขียวล่ะครับ
วันนี้วันฮาโลวีนมั้ง
คนเลวพูดจาไม่ดีเลย โอ้ไอซอมบี้เขียว ไอเอลเขียวไอซอมบี้เขียว ฮ่าแกล้งมาซะหน่อย ฮ่าโดนแล้วฮ่า เขาว่าที่นี่เป็นเกาะผีจริงเหรอ โอ้ โอ้นั่นมันคือสุสานนี่ไม่มีใครอยู่เลยมีแต่ผี ผีนี่น่ารักดีนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวคนข้างในในสุสานวาร์ปได้แล้วไอเอลนี่มันก็ วาร์ปมาอีกเฮ้ย ว่าไง
อ้าวว่าไงเจอกันอีกแล้ว
ที่นี่มันชักจะแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆว่ะ โอ้โหสภาพหมุนเป๊ะ ฮ่าหนีระเบิดหนีระเบิด หนีกันเลยครับผมเผลอ ดึงระเบิดผม เผลอโยนระเบิดตูม โอ้ไม่นะเราไม่ ควรจะ ทำแบบนี้เลยนะโอ้วันนี้โชคดีจังเจอเงินตกซะด้วย โอเคไปก่อน โอ้มันรับมาอีกแล้ว ตึงดึง โอ้โหดูดิโอ้พวกคุณคือนักเต้นใช่ไหม
โอ้ใช่แล้ว มาเต้นด้วยกันสิโอ้ย ดูเท้าของฉันดีสง่างามตา มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
โอ้ คือไม่มีอะครับ แต่ว่าผมอยาก ขอดูท่าคุณเต้นแบบนะครับ
โอ้ยดูท่าฉันนี่ท่าแตงโมชัดๆ
โอ้หวัดดี ฉันชื่อโครงกระดูกนะ ฉันเป็นผีที่เต้นได้ เต้นเก่งซะด้วยมาเต้นด้วยกันไหมล่ะ โอ้ย
โอ้หวัดดี ฉันชื่อไอโลนน่ะ ฉันใส่เสื้อส้ม ดูสิ ฉันเต้นพร้อมเพรียงกันมาก ดูดิ ฉันจะเต้นพร้อมกันกับไอ้กะโหลกนั่นดิ ดูเป็นไงท่าฉัน โอ้ ดูสิเยี่ย
โอ้จริงนะไอ้โลน ไปเดินพร้อมกับฉันนะ ทำท่าเหมือนกับฉัน
โอ้อะพวกนายนี่เจ๋งเกินนะ แต่โอ้เต้นพร้อมกันมากดูดิ พร้อมเพรียงกันเลยดู ตึ๊บตึ๊บ โอ้โห ตึ๊บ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 แบบนี้เอาด้วยนะครับ โอ้
โอ้ได้เลย จัดไปเต็มๆเลย ฮ่าฮ่า นี่กระโดดเหมือนฉันด้วย ฮ่าฮ่าดูโยกซ้ายโยกขวา เดินหันมือขึ้นแล้วก็โยกโยกแบบนี้ด้วย แล้วก็เดินเดินสองก้าวได้น้อง แล้วก็ก้มแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ กระโดดนะ โอเค ซ้ายซ้ายแล้วก็ ขวาขวา
โอเค ฉันเริ่มจะน่ารำคาญแล้วแหละ พวกแกนี่สอนไม่ได้เรื่อง ตายซะ ตายซะ ฮ่า เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกลืมอะไรไปบางอย่าง อะ ของที่ขโมยมาล่ะ เอาไม่นะ โทรศัพท์รุ่นกล้วยของฉัน โทรศัพท์ยี่ห้อกล้วย โอ้ไม่โห ฉันต้องบินกลับไปเอาเหรอเนี่ย โหย ลืมไว้ที่ร้านครับ โอ้ ไอ้เจ้าของมันคงเก็บไปแล้วสินะ โอเค ตอนนี้หนีตำรวจก่อน เราโยนระเบิดใส่คน เฮ้ย ในวันนี้มีแต่เรื่องไม่ดีจัง โทรศัพท์ที่ขโมยก็หาย พร้อมบินยังครับ ไปเลย สายเข้าปาก เออบักบักบักแล้วบัก เอาเฮ้ยบัก สายเข้าปาก โอเคเอาไม่นะ ไม่นะเครื่องบินระเบิด ไอ้ตำรวจมันยิงปืน ฉันต้องฆ่าแก ฉันต้องวางแผนให้คนขับเครื่องบิน เฮ้ย ไม่คนขับเครื่องบินออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมา ไปเถอะครับ นายไปได้แล้ว ปล่อยผมอยู่ในนี้เถอะ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้ นายช่วยฉันไว้ ไปเถอะครับ ปล่อยตำรวจเขาจับผม ฉันจะไม่ลืมไว้นายเพื่อน ฉันไปก่อนละ เราจะไม่ลืมแก นี่ โอ้ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ยหนีหนีหนีโอ้ไอเอลอีกแล้วหนีหนีหนี ทำอะไรอยู่ไอ้โล้นสอง
ฉันจะล้างแค้นให้กับเพื่อนฉันที่แกโยนระเบิดใส่มัน
แน่จริงก็ตามให้ทันดิ โอ้นั่นมันรถโดนัทที่ฉันเคยทำร้ายมันนี่ <laughs> ฮ่าโดนรถเหยียบซะได้ ดู โอ้รถโดนัทช่วยด้วย เหยียบพวกนี้ให้หน่อย
โอ้ได้เลย
ขอบคุณมากนะ แต่แล้วฉันก็ขอโทษที่ทำร้ายแกที่ โดนัทล่องหนได้อันนั้นนะขอบคุณ เราจะจำนายไว้ เราจะไม่ลืมนายไว้สินะ พูดผิดมั้งช่างมาเถอะเฮ้ไปไปหนีตำรวจ เมื่อกี้รถโดนัทคันเมื่อกี้ที่เราเคยมีเรื่องกันช่วยเราไว้ ไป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 อ่าฮะปีนสะพานปีนปีนปีน ไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อยพักตรงนี้ก่อนพักพักพักก่อนตำรวจมันคงตามไม่ทัน ปืดวิ่งพลัง speed พลัง speed ตื้อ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 เท่ไหมล่ะ ตำรวจมันคงตามเราไม่ทันแล้วสินะ เออ วันนี้มีคนช่วยเราบ่อยจัง ก็ถือว่าเป็นวันโชคดี ที่มีโชคร้ายทับละกัน นั่นไง โชคร้ายทับโชคดี โชคดีทับโชคร้าย โอ้ จะพูดยังไงดีเนี่ย โอ้ รถเมล์สองคันเลย จะตามตูดกัน ไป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  ไม่ไหวแล้ว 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 ปวดขา วิ่ง พอแค่นี้ดีกว่า หายใจไม่ออก